เรามาต่อกัน ที่ชิ้นงานที่พ่นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือแพ็คแล้วอย่างดี ไม่ว่าชิ้นงานเล็กใหญ่ เราก็พ่นด้วยสีฝุ่นหมดเลยนะครับ สวยงามมาก ครับดู เป็นสีผิวทรายซาฮารานะครับ ก็จะ ดูหรูหราเหมือนงานเฟอร์นิเจอร์เลย จริงๆสีฝุ่นเนี่ยครับ มันคือสีที่ใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์หรืออลูมิเนียมเป็นหลักนะครับ เพราะว่า จะค่อนข้างแพงมากนะครับ ยกตัวอย่างเราไปเดินอีเกียเนี่ย สีที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นสีฝุ่น powder coating หมด นะครับ ถ้าเป็นอีเกียที่เป็น เฟอร์นิเจอร์ภายในก็จะใช้เกรด indoor นะครับ แต่ของเราเลือกเป็นเกรด outdoor ที่จะทนแดดทนฝน นะครับ อันนี้ก็รอติดตั้งวันพรุ่งนี้นะครับผมใครสนใจก็ ทักเข้ามาใน inbox ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ